สวัสดีครับ อันนี้นะครับผมวันนี้จะมาแนะนำนะครับตัววิธีการต่อกล้องถอยหลังนะครับสำหรับ Isuzu Dmax นะครับผมลูกค้าที่ได้ปลั๊กไปนะครับผมนี่นะครับปลั๊ก Isuzu Dmax เนี่ยผมจะให้ไปทั้งชุดนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งตัวจอแล้วก็ปลั๊กแปลงกล้องนะครับแต่เป็นอย่างนี้นะครับก็คือบางรุ่นเนี่ยปลั๊กเมนจะเป็นรุ่นแบบนี้ตัวใหญ่นะครับบางรุ่นปลั๊กเมนแบบนี้นะครับผมถ้ารุ่นปลั๊กไอ้ปลั๊กเมนตัวเล็กเนี่ยเสียบตรงรุ่นแล้วก็ตั้งค่าได้เลยครับไม่ยากแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นปลั๊กใหญ่อย่างนี้ครับเราก็ต้องดัดแปลงนะครับโดยการที่นะครับผมนี่นะครับ ลูกค้าตัดจากตรงนี้เลยนะครับนี่ตัดตรงนี้นะ ตัดตรงนี้นะครับผมตัด ชึบเข้าให้นะครับตัวนี้นะครับให้โผล่มานิดนึงนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นสีดำก็ตัดเลยนะครับผมนี่ครับผมตัดอย่างนี้นะครับผมให้เหลือแบบนี้นะครับผมปลั๊กแปลงกล้องนะครับเสร็จปุ๊บตัวนี้ก็จะไปเสียบกับปลั๊กตรงรุ่นในรถนะครับตัวนี้จะเสียบปลั๊กตรงรุ่นนะครับบางรุ่นถ้าเกิดไม่มีหัวสีเขียวมานะครับบางรุ่นมาเป็นปลั๊กอย่างนี้ในรถแล้วนะครับผมเป็นตัวสีเหลืองแล้วนะครับผมก็แค่เสียบเฉพาะตัวปลั๊กตัวสีขาวอย่างเดียวนะครับแล้วก็ตัวสีเหลืองนี่ก็เอาจากในรถนะครับมาเสียบตัวปลั๊กหลังจอได้เลยนะครับนี่นะครับ อ่ะวิธีการดัดแปลงก็คือนี่นะครับผมปอกสายตรงนี้นะครับผมนี่นะครับให้เห็นตรงนี้นะครับผมเสร็จปุ๊บนะครับมาเข้าสายของปลั๊กตัวใหญ่นะครับ ปลั๊กตัวใหญ่สายนี้เนี่ยต้องเขียนว่า back นะครับหรือว่า reverse อาจจะเป็นสายสีน้ำตาลก็ได้หรือสีชมพูก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ ปอกเลยนะครับปอกสายนะครับผม ต่อ ให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมต่อคร่าวๆนะครับลูกค้าต้องไปต่อไปบัดกรีให้แน่นนะครับไม่อย่างนั้นจะใช้งานไม่ได้นะอันนี้ผมต่อให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ นี่นะครับก็คือต่ออย่างนี้นะครับผมเข้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับอย่างนี้แล้วก็ไอ้ฝั่งนี้นะครับผมของสายสีดำที่เหลือนะครับไปลงกาวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือส่วนสองปลั๊กนี้ก็ไปเสียบกับตัวตัวที่เป็นปลั๊กของสัญญาณภาพนะครับแล้วก็นี้ปลั๊กไฟถอยนะครับ แล้วส่วนปลั๊กคาเมล่านี่นะครับก็มาต่ออย่างนี้นะครับผม แล้วก็ไปเสียบเข้าจอนะครับหลังจากนั้นก็เซตค่าจอให้เรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับผมสำหรับลูกค้าที่เอาไปนะครับรับรองว่าต่อได้แน่นอนนะครับกล้องถอยหลังนะครับ